กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับสูตรเพาะไรแดงคูณ2ครับทำได้ทุกที่ทุกสภาพอากาศนะครับ วันนี้เป็นวันที่2นะครับเวลาประมาณ 8:30 เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า มีอะไรคืบหน้าบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ไรก็จะโชว์ตัวให้เห็นนะครับที่บนผิวน้ำบ้างข้างล่างบ้างนะครับตอนนี้มีการแต่งตัวนะครับแต่กล้องตัวนี้ความละเอียดมันไม่เยอะครับ จะว่ายกันให้เต็มไปหมดเลย แล้วก็จะมีลูกน้ำอยู่ด้วยเพราะเมื่อวานที่ ตักไว้นะครับมันจะมีลูกน้ำอยู่แล้ว แล้วก็วันนี้มันจะมี ไข่ยุงนะครับที่มา ประมาณนี้มันจะเป็นเหมือนกับ เม็ดข้าวครับแต่มันเป็นสีดำแต่เดี๋ยวเราจะเก็บเกี่ยวตัวนี้ ออกไปดูดไว้นิดเดียวพอครับเนี่ยนี่ก็อีกชุดหนึ่ง แต่อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวไปแล้วนะครับ อันนี้กระมังที่1นะครับ ส่วนกระมังที่2นะครับอันนี้ลูกน้ำก็เยอะนะครับมีไข่ยุงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ ดูดนิดนึงครับให้มันเข้าไป นะครับ กระมังที่2จะมี แมลง นะครับเจ้าตัวนี้เอง นะครับที่อยู่ตรงกลางจอนะครับตัวนี้แหละที่ ดีมากๆเลยอย่าไปทำร้ายมัน อันนี้นะครับกระมังที่3ครับลูกน้ำก็เยอะไหลก็จะเต็มหมดเลยครับเห็นไหมครับ ตอนนี้มีการแตกตัวแล้วนะครับ ก็คือด้านล่างจะมีเป็นลายฝุ่นทั้งหมดเลยครับ3กระมังเลย ก็จะมีไข่เหมือนเดิมไข่ เราก็จะเก็บเกี่ยวเอาไว้ ครับ นี่ครับที่เก็บมา มันจะเป็นเดี๋ยวมันจะเป็นตัว ยุงตัวอ่อนนะครับเป็นลูกน้ำตัวอ่อนก็เอาไปให้ลูกปลาเล็กๆกินได้เลยครับเพราะมันจะเป็นฝอยมากเลยครับ ส่วนกระมังที่4ครับตอนนี้ไปผมใช้ไฟฉายส่องดูครับเริ่มมีตัวของพารามิเซียมแล้วนะครับ แล้วก็จะมีไข่ยุงเหมือนเดิม แต่เราไม่เก็บ ครับเดี๋ยวติดตามกันวันที่3อีกทีนะครับวันที่3ก็คือเราจะแยกเป็น6ที่แล้วนะครับแล้วก็ จะมีการเก็บเกี่ยวเอาต้นทุนคืนนะครับ ยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับ